อ่าไม่มีชีสเอาหมดแล้วเหรอคะเนี่ยขนมปังอย่างเดียวนะคะขอบคุณค่ะไม่ต้องรีบแล้วค่ะต้องทำเวลาแล้วค่ะต้องทำยอดค่ะต้องทำยอดค่ะทำไมลูกค้าอยู่ๆก็จะมากันเยอะก็มากันเยอะเลยล่ะคะเนี่ยขอบคุณค่ะขอโทษที่รอนานนะคะนะไอ้ทำไมอยู่ๆลูกค้ามาก็มากันเยอะเลยล่ะคะเนี่ยอยู่ๆจะซื้อกันเยอะก็ซื้อกันเยอะเลยขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเงินทอนพอไหมคะเนี่ยต้องไปเบิกเงินเหมือนกับพี่ร้านสะดวกซื้อเขาทำอย่างนั้นไหมล่ะคะนะขอบคุณมากค่ะไม่มีชีสนะคะนะสองอย่างค่ะขอบคุณมากค่ะที่ขอบคุณเพราะว่ามันเยอะไปนะคะนะบ่นไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอบ่นเนี่ยเห็นไหมอ่ะเขาก็จะส่งคนมาเยอะๆเลยล่ะขอบพระคุณมากค่ะโอเคค่ะรีบสั่งชีสมาเลยนะคะนะ อ่าหนึ่งสองอ่าวิ่งค่ะวิ่งค่ะ ชีสค่ะเติมค่ะ แล้วก็วิ่งค่ะขอโทษนะคะนะวิ่งวิ่งผ่านไปเลยค่ะนี่ถ้าวิ่งเร็วมากเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะนะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะต้องรีบค่ะรีบค่ะทำยอดค่ะทำยอดค่ะนี่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเยอะกว่านี้ก็คงจะไม่ทันจริงๆอะค่ะนะสินค้าหลายชิ้นน่ะ เริ่มกังวลแล้วค่ะอาจจะต้องจ้างแคชเชียร์เพิ่มไหมคะเนี่ยหรือว่าจ้างคนมาเติมของให้อ่ะขอบพระคุณนะคะนะว้าแป๊บเดียวน้ำตาลหมดแล้วค่ะ แต่ต้องสั่งน้ำตาลเพิ่มแล้วค่ะน้ำตาลหมดนะคะนะอ่าแต่น้ำใจเนี่ยนะไม่มีวันหมดหรอกค่ะนะเฮ้โอเคค่ะไข่สองฟองสองแพ็คนะคะนะพอดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะอย่างเดียวนะคะนะ อ่าหกจุดศูนย์ แปดนะคะนะต้องไม่ลืมเติมจุดนะคะซีเรียลหมดแล้วค่ะน้ำหนึ่งขวดนะคะสงสัยพี่เขาร้อนค่ะโอ้แล้วให้แบงค์ใหญ่มาแตกแบงค์นะคะนะไอเข้าใจความรู้สึกเลยล่ะค่ะนะแต่น้ำก็จะมาแตกแบงค์อยู่ดีละค่ะนะแป้งหมดนะคะนะแล้วก็พาสต้าสั่งมาเพิ่มเลยละกัน แล้วก็ไข่หมดนะคะนะแล้วก็สั่ง อ่า พาสต้าเอ๊ะเผลอสั่งพาสต้ามาซ้ำอะค่ะไม่กล้าเปิดไฟเลยค่ะเนี่ยขอบพระคุณมากนะคะนะโอเคค่ะกาแฟหมดนะคะนะเออลูกค้าทำไมอ่าทำไมลูกค้าซื้อเยอะขนาดนี้นะคะนะ ก็เธอบ่นไม่ใช่เหรอนี่ไงไข่หมดแล้วนะคะนะ โอ้โหแย่งกันซื้อเลยค่ะตอนนี้ลูกค้าแย่งกันซื้อนะคะถ้าใครไปใครได้ค่ะ สี่สิบแปดจุดหกสองนะคะนะขอบพระคุณมากค่ะนมหมดอีกเหมือนกันค่ะมืดแล้วค่ะเริ่มมองไม่เห็นแล้วค่ะไอ้เดี๋ยวพลังงานบางอย่างก็มาโผล่มาอีกแล้วค่ะเปิดไฟก่อนค่ะ เดี๋ยวฉันจะตามเธอไปทุกที่นะคะนะแป้งหมดนะคะนะ อ่าเราเป็นแป้งมันก่อนไหมคะนะหรือแป้งมันสำปะหลังคะขอบพระคุณมากค่ะกาแฟหมดนะคะนะขนาดซื้อมาสองสองแถวเลยนะคะเนี่ย พอดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะแป้งหมดนะคะนะ อ่าไม่นึกว่าผู้ชายก็ต้องใช้แป้งนะคะไม่เกี่ยวเลยค่ะ ขนมปังอย่างเดียวนะคะนะ อ่าสามจุดเก้าหก ขอบพระคุณนะคะนะโอเคค่ะตอนนี้ก็คือได้เวลาสามทุ่มพอดีนะคะนะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำนะคะนะจะสั่งของทีเดียวดีกว่าค่ะก็คือรอให้สินค้าเนี่ย มันมีอะไรเหลือหรืออะไรมีอะไรขาดนะคะนะค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าเนาะ อันนี้คือชีสอยู่ด้วยกันได้นะคะนะแต่เราเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่านะก็อยู่ที่เราเข้ากันได้หรือเปล่าล่ะคะนะ โอ้โหนี่ขนาดสามทุ่มแล้วนะคะลูกค้ายังมาอีกนะคะเนี่ยพาสต้าเพิ่มค่ะขอขออนุญาตสักครู่นะคะนะสักครู่ค่ะ มาแล้วค่ะเอาจริงๆนะคะนะก็คือว่าบัตรเงินสดเนี่ยหรือว่าแต้มการ์ดเนี่ยก็คือว่ารอคิวพอสมควรนะคะนะถ้าเกิดว่าคนข้างหน้าเราเขารอนะคะนะเราก็ต้องรอตามนั้นนะเนาะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แบบว่าเราต้องเร็วอย่างเดียวนะคะอาจจะต้องมีแคชเชียร์เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนนะคะนะ แล้วเราก็ทำหน้าที่ในการจัดของอย่างเดียวเลยค่ะสบายแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดว่าเรามีลูกจ้างนะคะนะเรามาดูนะคะวันนี้ก็คือทำยอดได้ทั้งหมดแปดร้อยนะคะนะก็ถามว่ายังจำเป็นที่ต้องมีลูกค้าเพิ่มหรือเปล่านะคะนะก็ขอน้ำเล่นอีกสักพักหนึ่งดีกว่านะคะนะเพราะว่าไม่มั่นใจจริงๆอะค่ะว่าเราจะไหวไหมอะคือถ้าเกิดว่ายังไปเรื่อยๆแบบนี้น้ำคิดว่าน้ำจะไหวนะคะนะ อืม